สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กัน ก่อนอื่นก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 22 มิถุนายน 2566 วันนี้มีฟุตบอลลงเตะกันไม่มากเท่าไหร่นะครับ แล้ววันนี้โค้ชเฮียก็ได้เลือกคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดกันอยู่ 3 คู่นะครับ วันนี้โค้ชเฮียได้เลือกเป็นฟุตบอลถ้วยของประเทศฟินแลนด์มาครับ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างทีม KuPS จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ HIFK คู่นี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรง คู่ที่ 2 ครับ เป็นการพบกันระหว่าง FC Oulu จะเปิดบ้านพบกับ VPS Lasa คู่นี้คิกออฟเวลา 4 ทุ่มตรง คู่ที่ 3 ครับ เป็นการพบกันระหว่างทีม i w e s จะเปิดบ้านพบกับทีมคอกคูล่า คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 4 ทุ่มตรงเช่นกันครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ VIP แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างก็ทำได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับเริ่มมาที่คู่แรกครับ เป็นการพบกันระหว่างทีม KuPS จะเปิดสนามซาวอนซาโนแมตอารีนาต้อนรับการมาเยือนของ HIFK คู่นี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงครับเรทราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้าน KuPS เป็นต่อ 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับ เจ้าบ้าน KuPS ตอนนี้อยู่อันดับ 1 ของลีกสูงสุดนะครับ เล่นในลีกไปแล้ว 13 นัด ชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ไป 3 มีอยู่ 28 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน 7 นัด ชนะ 5 แพ้ไป 2 ยิงได้ 10 ประตู เสีย 4 ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ 71.4% มาดูทีมเยือน HIFK กันครับ ตอนนี้รั้งอันดับ 5 ในลีก 2 ของประเทศฟินแลนด์ ลงเล่นในลีกไปแล้ว 11 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ไป 2 มีอยู่ 17 คะแนนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 4 และยังไม่แพ้ใคร ยิงได้ 5 ประตู เสีย 3 ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ 20%ดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ครับ 10 นัดหลังสุด เป็นทาง KuPS ชนะไปได้ 6 นัด และเสมอ 4 นัด งานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ย้อนไปปี 2022 KuPS เล่นในบ้านและชนะทีม HIFK ไปด้วยสกอร์ 5 ประตูต่อ 1 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ KuPS 10 นัดหลังสุด ก็ชนะมาได้ถึง 9 นัดและแพ้ไป 1 นัด นัดล่าสุดที่ KuPS ลงเล่นก็ออกไปเยือนทีม VPS วาซ่าแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 ก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านและชนะ FC Oulu 1 ประตูต่อ 0 นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและชนะทีม FC ฮาก้าไปด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 0 ผลงาน 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง 7 นัด เจ๊าไป 2 นัด และเสียราคาไป 1 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 10% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เวอร์ไปแค่ 2 นัดและ under ไปถึง 8 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ FIFK 10 นัดหลังสุดกันบ้างครับก็เป็นทาง FISK ชนะมาได้ 6 นัดและเสมอ 4 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ออกไปเยือน SJK Academia แล้วก็เสมอกันมาที่สกอร์ 2-2 นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือน EK นัด IF ฟุตบอลแล้วก็เสมอมาได้ที่สกอร์0-0 นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและเสมอยาโลมาด้วยสกอร์1-1 ผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง 7 นัด เจ๊าไป 1 นัดและเสียราคาไป 2 นัด มีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 70% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็โอเวอร์แค่ 2 นัดและ under ไปถึง 8 นัด เกมวันนี้ครับเป็นฟุตบอลถ้วยของประเทศฟินแลนด์ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เกมนี้เป็นการเจอกันของ 2 ทีมที่ต่างดิวิชั่นกันนะครับ ผลงานโดยรวมของทั้งคู่ในช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ โดยทางเจ้าบ้านอย่างคู PS 5 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 4 นัดและแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัด ส่วนทีมเยือนอย่าง SIFK 5 นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะมา 2 นัดและเสมอไป 3 นัด ผลงานที่ทั้งคู่เจอกัน Head to Head ก็เป็นเจ้าบ้านคู PS ก็ทำผลงานได้ดีกว่าครับ 10 นัดหลังก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมเยือนเลยเรทราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านคู PS เป็นต่อ 2 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าถึงแม้ว่าทางคู PS จะได้เปรียบที่เล่นในบ้าน แล้วก็มีชื่อชั้นที่ดีกว่าทีมเยือนอย่าง SIFK แต่เกมนี้เป็นฟุตบอลถ้วยก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นมาบ้างพอสมควรครับคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าคู PS ก็น่าจะเก็บชนะในเกมนี้ได้ครับแต่อาจจะชนะไม่เกินแต้มต่อที่ต่อราคาแพงถึง 2 ลูกคู่นี้โค้ชเฮียให้สวนลองทีม HIFK ครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่คู PS จะเปิดบ้านและชนะ SIFK ไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับ มาวิเคราะห์ต่อที่คู่ที่ 2 ครับเป็นการพบกันระหว่าง FC Oulu จะเปิดสนามไฮเนปป้า PS รับการมาเยือนของ VPS วาซ่าคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 4 ทุ่มตรงเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านเป็นต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนกันนะครับที่เจ้าบ้าน FC Oulu ตอนนี้รั้งอันดับ 4 ในลีกสูงสุด ลงเล่นในลีกไปแล้ว 12 นัด ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 4 มีอยู่ 18 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 3 ยิงได้ 7 ประตู เสีย 12 ประตู อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 33.3% มาดูผลงานทีมเยือน VPS วาซ่าตอนนี้รั้งอันดับ 12 ในลีกสูงสุด ลงเล่นในลีกไปแล้ว 11 นัด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 7 มีอยู่แค่ 6 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัด ก็เสมอมาได้ 1 นัด และแพ้ไป 4 นัด ยิงได้แค่ 4 ประตู เสียถึง 11 ประตู อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 0% ดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทาง FC Oulu ชนะได้ 4 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 3 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน FC Oulu เล่นในบ้านครับและชนะ VPS วาซ่าไปได้ด้วยสกอร์2-1 1 ดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ FC โอลู 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 5 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 3 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น FC โอลูได้เล่นในบ้าน และเสมอทีมอินเตอร์ตูคูไปด้วยสกอร์1-1 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมคู PS และแพ้มาด้วยสกอร์1-0 นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและชนะทีม IFK มารีฮามได้ด้วยสกอร์3-2 งาน 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไป 5 นัด เจ้าไป 2 นัด และเสียราคาไป 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโกเวอร์ไปถึง 6 นัดและ under ไป 4 นัด ดูผลงานของ VPS วาซ่ากันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 5 นัด งานนัดล่าสุดที่ลงเล่น VPS วาซ่าเล่นในบ้านและแพ้ให้กับ QPS ไปด้วยสกอร์0-2 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือน SJK ชัยนาโจเอ็นก็แพ้ไปด้วยสกอร์2-1 นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือน KTP คอตกาก็แพ้มาด้วยสกอร์1-0 งาน 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไป 4 นัด และเสียราคาไป 4 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เวอร์ไป 4 นัดและ under ไป 4 นัด เกมคู่นี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ แต่ผลงานช่วงหลังทางเจ้าบ้านอย่าง FC โอลูที่ทำผลงานได้ดีกว่า โดย 5 นัดหลังสุดก็เพิ่งแพ้มาแค่นัดเดียวครับ ส่วนทางทีมเยือนอย่างทีม VPS วาซ่า 5 นัดหลังสุด ผลงานได้แย่มากเลยครับ เพิ่งชนะมาแค่นัดเดียวและแพ้ไปถึง 4 นัดสถิติ Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับ แต่ 3 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของ FC โอลูก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมเยือนเลยครับราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้าน FC โอลูเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าผลงานช่วงหลังของ FC โอลูทำงานได้ดีกว่า โดยเฉพาะ 3 นัดหลังสุดของทีมเยือนก็แพ้รวดมาทั้ง 3 นัด แล้วเกมนี้ก็ต้องออกมาเล่นเป็นทีมเยือนด้วยครับ เกมนี้โค้ชเฮียมองว่า FC โอลูที่ได้เปรียบได้ในบ้านในเกมนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชนะมาได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อ FC โอลูสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ FC โอลูจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่าง VPS วาซ่าไปได้ด้วยสกอร์2-1 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 3 ครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมอิลเวสจะเปิดสนามลาตินานสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ KPV คอตคูล่าคู่นี้ก็คิกออกไปเวลา 4 ทุ่มตรงในราคาคู่นี้นะครับไปให้ทีมเจ้าบ้านอย่างอิลเวสเป็นต่อลูกครึ่งควบ 2 สูงต่ำก็เปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง ดูผลงานและตารางคะแนนกันครับ เจ้าบ้านอิลเวสตอนนี้รั้งอันดับ 7 ในลีกดิวิชั่น 1 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 11 นัด ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ไป 3 มีอยู่ 14 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ยิงได้ 8 ประตู เสีย 7 ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ 33.3% ดูผลงานของคอตคูล่าครับ ตอนนี้รั้งอันดับ 12 ในลีกดิวิชั่น 2 ครับ ลงเล่นในลีกไปแล้ว 11 นัด ชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ไป 6 มีอยู่ 7 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัด ก็เสมอมาได้ 1 นัด แพ้ไป 4 นัด ยิงได้ 2 ประตูและเสียไป 7 ประตูอัตราวิเรตอยู่ที่ 0%ดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ทั้งคู่ก็เจอกันมาทั้งหมด 5 นัด แล้วก็เป็นทางเจ้าบ้านชนะรวดไปทั้ง 5 นัดครับ งานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันย้อนไปปี 2019 อิลเวสได้เล่นในบ้านและชนะคอกคูล่าไปด้วยสกอร์ 4-2 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของอิลเวสกันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 4 นัดและแพ้ไป 2 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นอิลเวสเปิดบ้านและเสมอทีมฮอนก้าไปด้วยสกอร์ 1-1 นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือน FC ฮาก้าแล้วก็เสมอมาได้ด้วยสกอร์ 1-1 นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและเสมอทีมลาติมาด้วยสกอร์ 2-2 ผลงาน 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไป 4 นัด เจ้าไป 2 นัดและเสียราคาไป 4 นัดมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 4 นัด เจ้า 1 นัดและอันเดอร์ไป 5 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของคอกคูล่า 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 5 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ต้องออกไปเยือนทีมอีคินัส IF ฟุตบอลและเสมอมาได้สกอร์ 2-2 และก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านและเสมอทีมคาพามาด้วยสกอร์ 1-1 และก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านครับและชนะทีมเซาปามาด้วยสกอร์ 1-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 3 นัดและเสียราคาไป 6 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 33.3% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัดและอันเดอร์ไปถึง 6 นัดผลงานโดยรวมในช่วงหลังของทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันนะครับ โดยผลงานเจ้าบ้านอิลเวส 5 นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครครับ ชนะมาได้ 2 นัดและเสมอไป 3 นัด ส่วนทีมเยือนอย่างคอกคูล่าผลงาน 5 นัดหลังสุดผลงานได้ใกล้เคียงกันครับก็เก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัด แต่ Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างอิลเวสทำผลงานได้คมมิดเลยครับ 5 นัดหลังสุดก็ชนะรวด 100% เรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านอิลเวสเป็นต่อลูกครึ่งควบ 2 สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองยังไงทีมเจ้าบ้านอย่างอิลเวสก็น่าจะเก็บชนะในเกมนี้ได้อย่างสบายเลยครับแล้วก็น่าจะชนะเกินแต้มต่อในเกมนี้ด้วยครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเจ้าบ้านอิลเวสสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่เจ้าบ้านอย่างอิลเวสจะเปิดบ้านและถล่มทีมเยือนอย่างคอกคูล่าไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 ครับก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง 3 คู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันไปครับโค้ชเฮียมาสรุปให้ฟังชัดๆอีกทีทั้ง 3 คู่ดีกว่าครับเริ่มที่คู่แรกทีมคู PS จะเปิดบ้านพบกับ HIFK คู่นี้เรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านคู PS ต่อ 2 ลูกสูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รอง HIFK สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับมาถึงคู่ที่ 2 FC โอลูเปิดบ้านพบ VPS วาซ่าราคาคู่นี้ให้ FC โอลูต่อปปสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อ FC โอลูครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ที่ 3 ครับทีมอิลเวสเปิดบ้านพบกับคอกคูล่าราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านอิลเวสเป็นต่อลูกครึ่งควบ 2 สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเจ้าบ้านอิลเวสสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงจบกันไปแล้วครับสำหรับทั้ง 3 คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันจะจากกันไปในวันนี้ครับก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียอีกครั้งครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆโค้ชเฮียกันนะครับหรือเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ